Androgynous ถ้าแปลตามสายแฟชั่น จะหมายถึงคนที่มีสไตล์การแต่งตัวที่ยากที่จะแยกแยะได้ว่าเป็น Masculine หรือ Feminine ซึ่งสไตล์การแต่งตัวแนวนี้กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน และคำว่า Androgyny เนี่ยแหละ ที่จะทำให้คนเรามีอิสระในการแต่งตัวมากขึ้น ทำลายภาพจำเดิมๆที่ว่าผู้หญิงต้องใส่กระโปรง หรือผู้ชายต้องใส่กางเกง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือว่าเป็น gender ไหนๆ ขอแค่มีใจก็สามารถแต่งได้ทั้งนั้น ย้อนกลับไปในยุคบุกเบิก ทางฝั่งเสื้อผ้าของผู้หญิง โคโค่ ชาแนล ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับการแต่งกายของผู้หญิงขึ้นในสมัยนั้น เธอจึงตัดเย็บกางเกงสำหรับผู้หญิง เป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ทำให้ผู้หญิงก้าวข้ามออกจากการแต่งกายในสมัยยุควิกตอเรียน ต่อมาคนรับช่วงต่อก็คืออีฟแซงโรลอง ที่ให้กำเนิดชุดทักซิโดที่มีสัดส่วนเว้าโค้งสำหรับผู้หญิง ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกหก สามารถนับได้นะคะว่า Chanel เนี่ยเปรียบเสมือนคลื่นลูกแรกที่เปิดประตู ส่วนอีฟแซงโรลองเนี่ยเปรียบเสมือนคลื่นลูกสองที่มาเสริมกำลังนั่นเองค่ะ ซึ่งคนดังต่างประเทศที่แต่งกายแนวนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าหญิงไดอาน่าและคาร่าเดเลวีนค่ะ ฝั่งเพศชายนะคะก็เริ่มที่จะหันมาสนใจแฟชั่น Androgynous กันมากขึ้นค่ะ โดยเรียกกันว่า Peacock Revolution นะคะ เพราะด้วยธรรมชาติของนกยูงแล้วเนี่ย เพศผู้จะมีสีที่สวยและสดกว่าเพศหญิงนั่นเองค่ะ จึงเป็นยุคที่ผู้ชายแต่งตัวสีสันจัดจ้านสดใส เช่นสีแดง น้ำเงิน เหลือง เขียว ผ้าพิมพ์ลายดอกไม้ต่างๆ หรือว่าผ้าพิมพ์ลายกราฟิกนั่นเองค่ะ บุคคลที่โดดเด่นในเรื่องนี้นะคะ คือเดวิดโบวีและจิมมี่เฮนดริกส์ค่ะ ซึ่งเป็นศิลปินทรงอิทธิพลด้านดนตรีนะคะ ได้แต่งกายด้วยสีสันลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับการแต่งตัวให้กับผู้ชายในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะในงาน Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งจัดในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานี้ ก็มีแบรนด์เสื้อผ้าไทยหลายแบรนด์นะคะ ที่ได้ดีไซน์เสื้อผ้าออกมาในรูปแบบของ Androgynous ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Issue Closet หรือว่า Poem นั่นเองค่ะ แม้ว่าในประเทศไทยค่ะจะเป็นเรื่องยากที่คนทั่วไปจะหันมาแต่งตัวแบบ Androgynous นะคะ แต่ก็ยังมีศิลปินที่มีชื่อเสียงอยู่มากมายที่ออกมาแต่งตัวสไตล์นี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น พีพีกฤษฏ์ ตนต้นหน เขื่อนเคโอติก เจมส์ธีรดล บิวจักรพันธ์ เจฟชาร์เตอร์นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วค่ะก็จะได้แรงบันดาลใจหรือความกล้าจากศิลปินต่างชาติที่ตนเองชื่นชอบนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแรงช่วยขับเคลื่อนและสนับสนุนการแต่งกายแบบ Androgynous ในสังคมไทยนั่นเองค่ะ คนในสังคมเราควรเปิดกว้างมากขึ้น เข้าใจกลุ่มผู้คนที่ก้าวออกมาจากกรอบของสังคมที่ถูกปิดกั้น ออกมาใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง เพิ่มความเท่าเทียมในด้านแฟชั่น เพราะจริงๆ แล้วมันไม่มีสิ่งตายตัวที่จะกำหนดว่าสิ่งของใดเป็นของเพศอะไร แต่เป็นความคิดของคนเราเองเนี่ยแหละที่ไปกำหนดเอง